เอาละครับผมก็ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า ฮันนี่บีเมเรียล กันนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้เป็นความสามารถเดียวกับเมเรียลเนาะแต่ skill จะถูกเพิ่มเข้ามาและมีการปรับเปลี่ยนอยู่เล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่ง skill แรกก็คือเรื่องของการชาร์จโล่เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์แล้วก็เมื่อจบ turn ก็ทอยเต๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนจากเป็นเมื่อก่อสร้าง 60% ย้ายภายในแถว 55% ป้องกัน marble เมื่อทอยเต๋าแล้วผ่านนะผม 60% ใช้เอฟเฟกต์ผนึกเคลื่อนย้ายนะครับผมก็หมายความว่า ตัวเนี้ยมันเอามาวิกโดยเฉพาะมันก็ใช่อยู่แหละมันก็ใช่แต่ต้องอย่าลืมว่าไอ้ผนึกการเคลื่อนย้ายมันไม่มีผลไอ้นี่ครับผมคือผนึกการเคลื่อนย้ายจะบอกเลยว่ามันไม่มีผลต่อกับ skill เอฟเฟกต์อันตราย ซึ่งหมายความว่า skill เนี้ยมันมีแววที่จะได้ใช้เยอะด้วยเช่นกันนะผมเพราะว่าช่วงนี้การเคลื่อนย้ายก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะ แต่ประเด็นคือไอ้เรื่องของการผนึกเคลื่อนย้ายมันถ้าจะให้แก้อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแก้กันยังไงรู้สึกมันจะต้องแก้ด้วย skill อ่ะskill ต้องแก้ด้วย skill ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคก็วิธีการหานะผมก็คุณนะผมต้องสะสม การ์ดนะครับผมสะสมการ์ดก็จะมีตั้งแต่นี้ครับผมเดี๋ยวผมขอนะผมหน้าเว็บตัวละครก็จะมีให้สะสมนะผมสะสมนะผมฮันนี่บี2ใบหนอนเต่าทองอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบสะสม3ใบเพื่อแลกเป็น Immortal สะสม4ใบเพื่อแลกเป็นเคนสะสม5ใบเพื่อแลกเป็นราชินีฮิลดาอเมซอนสะสมก็5ใบก็จะมีเมเรียลนะผมซึ่งเมเรียลของ skill นี้ก็ถือว่า ก็ส่วนตัวนะ เมเรียลอ่ะถ้าจะให้แบบ โกงๆเลยก็คือเป็นแบบ original อ่ะอันนั้นน่าจะโกงกว่าด้วยซ้ำนะผมส่วนอันนี้ถามว่าโกงไหมมันโกงนะไม่ใช่ไม่โกงมันก็โกงแต่ประเด็นคือเรื่องของการผนึกเคลื่อนย้ายอ่ะการที่จะได้ใช้อ่ะคือผมไม่รู้ว่ามันป้องกันด้วยโล่ได้ปะถ้าป้องกันด้วยโล่ได้ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็น อะไรที่แบบถือว่าโกงเหมือนกันนะคือแบบสามารถทำลายโล่ได้พริบตาเดียวอ่ะ ก็ถือว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมก็ถามว่าอยากเติมไหมกูอยากเติมนะแต่เงินไม่พอเงินไม่มีซะด้วยซ้ำอ่ะอีกรอเหอะอีกนานนะว่าจะได้เติมเกมนี้อีกทีนึงนะครับผมแต่ถามว่าเกมนี้ได้เติมไหมก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วช่วงเนี้ยต่อให้แบบมีเงินก็จริงก็แทบไม่ได้แบบเติมอะไรหนักหนาสาหัสอะไรเลยว่าได้แล้วผมวัตถุดิบก็มีตั้งแต่499เนาะ เนี่ยส่วนใหญ่อะผมอยากได้กุญแจแล้วก็มีตั๋วศึกระดับโลกด้วย ก็เข้าใจคิดนะผมมีท้าทายตัวละครตำนานด้วยเช่นกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองหากันได้นะผมมัน ถามว่ามันดีไหมมันก็มีแอบดีอยู่เหมือนกันนะมันไม่ใช่ไม่ดีมันก็มีแอบดีอยู่เช่นกันนะครับโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับ บ๊ายบาย